สวัสดีป้าประนอม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาอ๋อแม่กำลังจะถามหาคุณลุง <laughs> ไม่เคยปล่อยมาคนเดียวเลยเนาะ
ปล่อยมาไม่ได้
หวงเหรอหึงเหรอ
<laughs> คนสวยก็ต้องอย่างนี้แหละ
ขับขับรถคนขับรถ
คนสวยอ่ะเขาว่าคุณลุงว่าคนสวยก็อย่างเงี้ย
คนขับรถ
อืม อะไรคุณลุงบอกป้าเป็นคนสวยคุณป้าบอกเป็นคนขับรถแม่
ขับรถ
ขับรถก็ได้เมียสวย
อะ ได้เมียสวยก็อย่างเงี้ยเนาะต้องขับรถให้เขาแล้วลุงลุงอายุเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
นะเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดขับรถให้เมียอายุเจ็ดสิบหก มา มา น่ารักจริงๆเวียนหัวเปล่า
ก็เป็นบางครั้งค่ะ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้แย่ใช่ไหมอ่ะ
ค่ะไม่ไม่ใช่แย่
พออยู่ได้อะเนอะพออยู่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ชอบไปได้หญ้าสวนอะไรทำผักอะไรนะรดน้ำ
โหยขนาดไปได้หญ้าทำสวนได้มันก็ไม่ธรรมดาแล้วเจ็ดสิบหกนี่ใช้ได้แล้วนะ
ค่ะ
แกปลูกผักปลูกอะไร
นะ
รดน้ำอะไรพวกนี้
ปลูกปลูกขายหรือปลูกกิน
กินปลูก
ปลูกกิน
ปลูก
กิน
ค่ะ
กิน
ค่ะ
อืม
ต้องต้องปลูกกิน
ต้องปลูกกินเอาเนาะ
น้ำมันเป็น
ค่ะ
น้ำสายยางมันไม่ได้แบบมันไม่ได้ยกอะไรหรอก
แล้วแล้วแล้วปลูกดินหรือปลูก
ลากสายยาง
ปลูกลงดินเลยไหม
ค่ะลงนี่เลยค่ะ
ปลูกลงดินเลย
โอ้ผักเนี่ยต้องปลูกลงดินนะเพราะว่าถ้าไปปลูกแบบสมัยใหม่เขาปลูกลงน้ำมันไม่มีแร่ธาตุรู้ไหม
ค่ะ ไม่มี
เออแร่ธาตุอยู่ในดินหมด
ปลูกไอ้ที่ในอะไรไอ้เขาอะไรไอ้ลี่กลางมุ้งอะไรนั่นแหละ
แล้วโอ้ยมีความรู้องค์ความรู้ด้วยเนาะเนี่ย
นั่น
ไม่ปลูกปลูกลงดินนะ
ปลูกลงดินเลยค่ะ
ปลูก
อืมสุดยอดเลยคุณป้า
บ้านปลูกลงดิน
ค่ะ
ดีแล้วแล้ววัน
ดูในทีวีเขาไอ้นั่นที่ปลูกใส่มุ้งลี่แล้วดูในทีวี
แล้ววันนี้มีอะไรถามหมอไหม
ก็
มันนี้นี่
ไอ อยาก
นึก
นึกนึกก่อน
ค่อยๆค่อยๆไม่เป็นไร
ว่าบางครั้งมันมันก็ปวดหัวอย่างนี้นะ
อ๋อ
บางครั้ง
จ้ะ
หัวค่ะ
มันเยอะไหมมันปวดหนักไหม
ไม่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 หนักหรอกค่ะ
ไม่หนักอ่ะบางครั้งก็เป็นขึ้นมาก็รูปแบบเดิมๆของมันใช่ไหม
แกไปถอนฟัน
ค่ะ ถอนฟันนะคุณหมอ
ถอนฟันเมื่อสองสามวันมานี้
ทำไมอ่ะ
ถอน
ฟัน
ฟัน ฟันมันไม่ดีก็ถอนถอนแล้วมันก็ปวด
อ๋อ โอ้แน่นอนแล้วโอ้โหหมอนี่กลัวหมอฟันที่สุดแล้ว <laughs> หมอฟันนี่หมอกลัวที่สุดละเออไปอะไรเจ็บทุกที
ค่ะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวหมอจะให้ยาต่อนะกลางคืนก็นอนหลับได้เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
กินข้าวได้อยู่นะอ่าดีจ้ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ความดันหัวใจอะไรก็ปกติหมดนะครับ
ค่ะค่ะ
ดีแล้ว โอเคเดี๋ยวหมอจะฉีดยาให้เหมือนเดิมนัดไปเดือนหนึ่งนะครับคุณลุงขับรถดีๆนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับขับรถดีๆครับ
คนแก่แล้วไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เออขับไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ขับไปเรื่อย
รุ่นนี้ตำรวจไม่จับ
จับไปก็เปลือง
จับไปก็เปลืองเวลาเขา
เสียเสียค่ายาอีก
เออ
ไม่ได้เสียค่าเหล้าแล้ว สมัยเป็นหนุ่ม